ไม่จริง
ไม่จริง
นักสู้
นักสู้พันข้าวเหนียวเขารู้จักฉันดี เขารู้เจตนารมณ์ฉัน
ว่าคือการกำจัดพวกเขี้ยวพยัคฆ์เขาจะต้องไม่เอาหลักฐานสำคัญ มาแลกตัวฉันกลับไป
มาแลกตัวฉันกลับไป
คุณประเมินผิดแล้วล่ะ
คุณประเมินผิดแล้วล่ะคุณแสงระวี เห็นไซลิงเข็มฉีดยานี่แหละ
ต่อให้นักสู้พัน
เห็นเมื่อกี้
จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขา
เขาก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
อ่อน
จุดอ่อน
ใช่ ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณแสงระวี ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม
แค่ไหนก็ตาม
แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง
อืม
ถ้าจะคิดฆ่าฉัน เพื่อให้เขายอมแพ้เนี่ย คิดผิดนะนักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณ
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
ทำแบบนั้น
มันไม่ได้ผลอะไร แกทำอะไร
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่
ยืนฟันเหยินอีซูซุถือเข็มฉีดยาเหรอ ยืนฟันเหยินเหรอ ถือเข็มฉีดยาฟันเหยินเหรอ ถือฟันเหยินนกข้างแฟ้มทำงานตราช้างสีเขียวเหรอสี
ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
รูปภาพมรกตยืนได้ยิ้มยิ้มโลโก้อีซูซุมันยืนตรงข้างลิ้นชักหน้ายิ้มยิ้มอยู่ตรงข้างลิ้นชักแฟ้มหน้ายิ้มยิ้มอีซูซุเหรอถือเข็มฉีดยา ยืนหน้ายิ้มยิ้ม <laughs> เปิดหัวเข็มฉีดยายืนฟันเหยินกดเข็มฉีดยาเพื่อดูน้ำเพื่อไล่ฟองอากาศเย็บหน้าเป็นปากเป็นจิตอยู่เหรอ น้ำเหลืองเครื่องบินนกเอร์อินเตอร์เน็ตเอ็กซ์โพลเลอร์อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ น้ำฉีเหลืองเหรอเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาเหรอ น้ำฉีเหลืองคุณหมอโรงพยาบาลเหรอ นี่แหละเป็นคุณหมอพยาบาล คุณหมอโรงพยาบาลเหรอ เข็มฉีดยา ของคุณหมอโรงพยาบาลเหรอ